วันนี้เราจะทำกรีกโยเกิร์ตกันนะคะ โดยที่ทุกคนสามารถหาซื้อเครื่องทำกรีกโยเกิร์ตได้นะคะ ทุกช่องทางได้เลยค่ะ ตอนนี้นี่คือโยเกิร์ตที่เราทำเมื่อครั้งก่อนนะคะ นี่ โยเกิร์ตหลังจากที่เราไปแช่ตู้เย็นมาน่าทานมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็สามารถตักเนื้อโยเกิร์ตเนี่ยค่ะ ที่เราต้องการเนี่ย
โอ
ใส่ในเค้รื่องได้เลย เนื้อเป็นไงบ้างคะน้องน่าน
อืมแน่นอยู่นะ
โอ้
ยังไง
เนื้อแน่นน่าทานมากเลยค่ะนี่ นี่คือโยเกิร์ตที่เราทำไว้แล้วนะคะ
เปรี้ยว เปรี้ยว
นี่ รสชาติเป็นไง อร่อยไหม
เปรี้ยว
ว้าว นี่ เราเทเลยไหมคะ เราลองเทสิ
ใครก็ได้ อืมเชเชคนนี้ก็ได้
โอเคเราเทเลย เราต้องเทปริมาณให้เต็มใช่ไหม
จริงๆไม่ต้องเต็มเกินก็ได้เดี๋ยวใส่ฝาไม่จุ
โอเค เดี๋ยวเราจะประมาณตามสัดส่วนนะคะ
เท่านี้ก็ได้
เท่านี้ได้นะ
อีกนิดนึง
อีกนิดนึง อ่า โอเค นี่ปริมาณนี้นะคะ เห็นไหม เราดูที่ขีด หลังจากนั้นเราก็เอาตัวบีบอัดวางลงไปเลยค่ะ
วางเฉย
วาง วางลงไปเฉยๆในกล่องเลยนะคะ แล้วเราจะทิ้งแช่ไว้ในตู้เย็น หนึ่งคืนนะคะ ปิดฝาเรียบร้อยทิ้งไว้หนึ่งคืน พรุ่งนี้เช้าเราจะดูกันนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่ค่ะ โยเกิร์ตที่เราหมักไว้หนึ่งคืน คืนจะเป็นน้ำเวย์ออกมานะคะ งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะเทน้ำเวย์เนี่ยออกมาใส่ในแก้ว แล้วเราจะหมักเพิ่มอีกหนึ่งคืน โดยที่เราจะใส่สปริงเข้าไปนะ อ๋อ นี่มันจะมีสองชั้นนะคะ อันนี้ชั้นที่มีน้ำเวย์ออกมา โอเค เราก็จะเทน้ำเวย์ออก อันนี้คือน้ำเวย์ น้ำเวย์นี่เราทานได้ด้วยใช่ไหม
ๆได้
อ่า นี่ น้ำเวย์เราก็ทานได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย พอเราเอาน้ำเวย์ออกในขอดู ขอเปิดดูที่เราหมักโยเกิร์ตไว้หนึ่งคืนในตู้เย็นจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนื้อจะเป็นอย่างนี้เลย แต่ยังทานไม่ได้นะคะ เราจะให้เป็นกรีกโยเกิร์ต ฉะนั้นเราจะหมักอีกหนึ่งคืนค่ะ โดยที่เราจะใส่สปริงเข้าไป เราใส่สปริงเข้าไปแล้วเราก็ปิดฝาได้เลยค่ะ
ยังเอียงว่ะ เดี๋ยว
นี่เราปิดฝาเข้าไปได้เลย
อ่า
เรียบร้อย
ได้
แล้วเราจะหมักอย่างนี้ไว้อีกหนึ่งคืน ในตู้เย็นนะคะ อีกหนึ่งวันแล้วนะคะ นี่เราจะเห็นน้ำเวย์ออกมาแล้วนะคะ แล้วนี่คือกรีกโยเกิร์ตที่ได้นะคะ อ่ะเราดูด้านข้างซิมีอยู่แค่นี้
อืม
นี่มีอยู่นิดเดียวแค่นี้ค่ะนี่มีได้อ่านไหนลองตักออกมาเลย
มันรั่วออกมาหมดเลย
กรีกโยเกิร์ตที่เราได้มันจะเป็นก้อนเท่านี้ โอเค เรากำลังซ้ออยู่นะคะ นี่คือกรีกโยเกิร์ตนี่ ว้าว
โอ้ย
โอเค
ลำบากนิดนึง
ใช่ นี่คือกรีกโยเกิร์ตที่เราได้นะคะ ถามว่าเอาไปกินกับอะไรได้บ้าง เอาไปใส่สลัด
ใช่
อ่า เอาไปกินในสลัดได้เลยค่ะ จบ The End เรียบร้อยการทำกรีกโยเกิร์ตโฮมเมดนะคะ